Body ตัวถังเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียม คันนี้น้ำหนักทั้งคันอยู่แค่ประมาณ 10 ตัน จากความเบาก็จะช่วยได้เยอะมากเรื่องประหยัดพลังงาน
พอต้นทุนต่ำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ถ้าหากเรานำรถนี้ไปบริการสาธารณะ
ครับ
มันก็ยิ่งทำให้ราคาค่าบริการถูกลง
ถูกครับ
แล้วก็ทำให้รถสาธารณะเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทุกคนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ถูกครับ เริ่มจากจุดเล็กๆเนี่ย
ครับ
ไปสร้างอุตสาหกรรมของเราเองได้ อันนี้ก็เลยเลือกเนี่ยรถบัสน่าสนใจมาก เรือก็น่าสนใจอีกอย่างแม้กระทั่งรถไฟก็น่าสนใจ
ครับ วันนี้ครับผมพาทุกคนมาดูรถเมล์ไฟฟ้าสัญชาติไทย 100% ครับและแน่นอนว่าผมพูดเองคงจะไม่ได้นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณคุ้งจากสกุลซีครับคุณคุ้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ตาครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับข้างหลังนี้คืออะไรฮะ
ครับ ข้างหลังนี้คือรถเมล์ไฟฟ้าครับ
ครับ
ครับ ถ้าอธิบายสั้นๆง่ายๆ ทุกคนจะเข้าใจเห็นภาพก็คือ มันเป็นรถเมล์ไฟฟ้าสเปคเหมือนที่ใช้ในขสมก
แปลว่าถ้าวันนี้ขสมก.เขาเลือกที่จะใช้รถเมล์คันนี้เราก็พร้อม
ครับ เอาไปได้เลยครับ ที่ผมบอกว่าพอมันเป็นรถเมล์เนี่ยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยข้อสำคัญก็คือทุกคนต้องการให้มันประหยัดพลังงานงั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำให้มันพิเศษมากกว่าเดิมเนี่ยก็คือว่า ตัว body ตัวถังเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียม รวมไปถึงแชสซีของมันเนี่ยหรือเขาเรียกแชสซีเนี่ยก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นอลูมิเนียมเช่นกัน
ครับ ครับ
ซึ่งปกติในทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น อาจจะเป็นแชสซีที่เป็นเหล็กกล่อง
ครับ
มาถักต่อกัน ด้วยการที่เราใช้อลูมิเนียมตรงเนี้ย มันเบาอยู่ คันนี้น้ำหนักทั้งคันอยู่แค่ประมาณ 10 ตัน
อ๋อ
รถในตลาดอาจจะ 14 15 16 17 ตัน
ครับ
แล้วแต่ว่าเป็นรถรุ่นไหน
ครับ
ก็จะความเบาก็จะช่วยได้เยอะมากเรื่องประหยัดพลังงาน พอมันเบาลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอาจจะวิ่งได้ไกลขึ้น สมมุติอาจจะเป็นทั่วไปแบตเตอรี่เนี่ยอย่างรถไซส์เนี่ยอาจจะใช้
ครับ
1 กิโลวัตต์จะใช้ประมาณสัก 1.3 กิโลวัตต์อาวตัวนี้จะอยู่ประมาณสัก 1 กิโลวัตต์อาวมันก็หายไปประมาณสัก 20-30% จากความเบาของมัน
โอ้เยอะเหมือนกันนะ เบาแล้วปลอดภัยเท่าเดิมไหม
ปลอดภัยเท่าเดิมแน่นอนครับมันแข็งแรง
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับได้
มา
นี่ก็จะเป็นคนขับ
ครับ
แล้วก็พื้นที่โดยสารครับ เชิญครับ
อ๋อสูงดีเหมือนกันนะฮะ
สูงไหมครับ
ฮะ
เชิญพี่ตาเลือกที่นั่งเลยครับ
ได้เลยครับ แข็งแรงดีเหมือนกันนะ
ได้ไหมครับพอได้นะครับ
เชื่อแล้วครับว่าอันนี้คือสเปคขสมก
วีลแชร์ก็สามารถเข้ามาได้
ครับ
ก็จะมีพื้นที่วีลแชร์สามารถเปิดรับรถก็จะย่อลงไปรับครับ
รถคันนี้ขนาดกี่ที่นั่งอะ
คันนี้ประมาณสักไซส์ 12 เมตร ประมาณสัก 38 ที่นั่ง ก็ระบบ safety ที่เรามีก็คือเป็นพวกกล้องที่คอยดู
ครับ
พฤติกรรมความปลอดภัยในตัวรถข้างหน้าก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเราใส่กล้องไว้ช่วยจับพฤติกรรม
ครับ
คนขับขี่ด้วยง่วงหรือเปล่าหาวหรือเปล่าหรือมีพฤติกรรมความเสี่ยงหรือเปล่าเนี่ยก็จะได้เอาข้อมูลนี้ไปปรับปรุงคุณภาพการให้บริการต่อ
ครับ ครับ
1 กิโลเมตรใช้ 1 กิโลวัตต์อาวถ้า 1 กิโลวัตต์อาวก็คือถ้าไปชาร์จตู้ชาร์จธรรมดาที่ราคาแพงตอนนี้ก็ประมาณสัก7.50 บาท
อืม
ก็ตกราคาประมาณสัก7.50 บาท
โอ้
แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในองค์กรที่สามารถ control เรื่องไฟฟ้าต่างๆพวกนี้ได้ต้นทุนก็จะต่ำ
ครับ พอต้นทุนต่ำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ถ้าหากเรานำรถเนี้ยไปบริการสาธารณะ
ครับ
มันก็ยิ่งทำให้ราคาค่าบริการถูกลง
ถูกครับ
แล้วก็ทำให้รถสาธารณะเนี่ย สามารถเข้าถึงได้ทุกคนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับถูกครับ
คันนี้เริ่มมีใช้ในประเทศไทยยังครับ
คันที่ลงตลาดแล้วจะเป็นรถมินิบัส
ครับ
ที่ตอนนี้เริ่มไปทางผู้ประกอบการสายเดินรถต่างๆนะคันนี้ต้นแบบเพิ่งจบนะครับก็อยู่ในช่วงระหว่างการทำ process เข้ากระบวนการผลิต
อืม
ก็ใช้เวลาไม่นานครับ
อืม
ก็สามารถผลิตและก็ส่งมาได้อย่างที่เมื่อกี้คุยกันนอกรอบบอกว่าเราก็อยากจะทำให้มันเกิดตั้งแต่การออกแบบ
ครับ
การพัฒนาการทดสอบทดลองแบบเต็มรูปแบบ
อืม
อันนี้พอใช้เวลาระดับหนึ่งแต่พอผ่านตรงกระบวนการตรงนั้นมาแล้วเนี่ยต่อไปเราจะขยับขยายจะผลิตเป็น
อืม
mass production หรือแม้กระทั่งส่งออกก็ทำได้ทันทีเหมือนกันนะ
ครับ คันนี้ขับยากไหมครับ
ขับง่ายครับ
อา
ลองขับนะเดี๋ยวผมขับให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวตาค่อยขับรอบที่2
ได้ครับ ครับโอเค
โอเคไหมฮะ
ตื่นเต้นงั้นเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าครับ
โอเคครับเชิญครับไปครับ
ไปครับ อืม ก็จะเป็นรถเหมือนรถเกียร์ออโต้
ใช่ครับแค่นี้ครับ
คันนี้ถ้าเอาไปติด GPS เพิ่มก็สามารถทำได้
อ๋อมันเป็นกฎหมายอยู่แล้วครับ
ครับ
รถขนส่งมวลชนต้องติด GPS ก็จะมี GPS จริงก่อนขับก็จะต้องรูด
อืม
ใบขับขี่ด้วย
อืม
นี่ไหมครับ
นิ่มนิ่มนิ่ม
คันนี้ช่วงล่างเป็นถุงลม
ครับ
แบตเตอรี่ประมาณสัก285กิโลวัตต์อาว
ครับ
ก็คือสามารถถ้าวิ่งบนทางที่ถ้าไม่จอดบ่อยแบบวิ่งระยะยาวหน่อยก็วิ่งได้ประมาณ350กิโล
อืม
แต่ถ้าวิ่งแบบว่าในเมืองวิ่งจอดรับผู้โดยสารเนี่ยก็ตามสเปคขสมกครับวิ่งได้260
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนของโรงงานฮะ
ครับ ก็เรียกเป็นลายประกอบรถมินิบัส
ครับ
นะครับเป็นสายประกอบตัวถังเขาเรียกว่า body in white
ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำมินิบัสแล้วก็เรือ
คนถามเยอะมากทำไมไม่ไปทำรถเก๋ง
ครับ อืม
ทำไมไม่ไปทำรถปิกอัพ
ครับ
ซึ่งจริงๆ background ของบริษัทเนี่ยกลุ่มโชคนำชัยเนี่ยทำแม่พิมพ์ขนาดใหญ่ซึ่งสามารถทำพวกรถเก๋งรถปิกอัพได้อยู่
อืม ครับ
แต่เราเลือกไอ้รถบัสเนี่ยเพราะว่าผมมองว่ามันเหมาะกับอุตสาหกรรมของคนไทยอ่ะ
อืม
มันเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาด low volume
ครับ
จำนวนมันน้อยมากบ้านเราก็มี volume อยู่ประมาณสัก 150,000 คัน เราสามารถเริ่มจากจุดเล็กๆเนี่ย
อืม ครับ
ไปสร้างอุตสาหกรรมของเราเองได้อันนี้ก็เลยเลือกเนี่ยรถบัสน่าสนใจมาก
อืม อืม
เรือก็น่าสนใจอีกอย่างนึงแม้กระทั่งรถไฟก็น่าสนใจ
ครับ อืม
ผู้เล่นรายใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้มาโฟกัสตรงนี้สักเท่าไหร่
จากเดิมเราทำรถสันดาปแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นรถ EV มันแบบเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
ครับ จริงๆรถ EV เนี่ยมันง่ายกว่าด้วยซ้ำ
ครับ
ถ้าวันนี้ยังไม่เป็น EV เนี่ยเราก็คงไม่ตัดสินใจมาทำรถภายใต้แบรนด์เราเองเพราะว่าเมื่อก่อนรถสันดาปเนี่ยมันก็จะมีตัวชิ้นส่วนสำคัญจะมีตัวถัง
ครับ อืม
นะฮะถ้าใครถือเทคโนโลยีตัวถังเนี่ยคุม cost คุมต้นทุนต่างๆตัวนี้ได้อันที่2เทคโนโลยีพวกเครื่องยนต์กับเกียร์ซึ่งเขาทำกันมาเป็นร้อยปีแล้วทำกันมานานมากแล้วเราจะไปแทรกเนี่ยคงยากแล้วเปิดช่วงจังหวะที่เปลี่ยนผ่าน
ครับ ครับ อืม ครับ
มอเตอร์มันกลายเป็นเหมือนกับ component on shelf อะที่สามารถหาซื้อได้
อืม อ่า
แบตเตอรี่กันเขาก็ขายกันเป็นแพ็ค
ครับ
นะครับขาย OEM ได้ฉะนั้นเนี่ยเรามีเทคโนโลยีตัวถังอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราไปพัฒนาเทคโนโลยีของเราเองให้เป็นตัวถังน้ำหนักเบาเป็น lightweight structure พวกนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี
ครับ อืม ลายผลิตที่เราเห็นข้างหลังเราทั้งหมดเนี่ยเป็นการออกแบบและผลิตโดยคนไทยทั้งหมด
ถูกต้องครับ ตั้งแต่ออกแบบตั้งแต่ผลิตแม่พิมพ์ทำชิ้นส่วนต่างๆ
ครับแล้วมันจะส่งผลดีกับประเทศไทยยังไงบ้าง
ผมบอกงี้ครับเราเป็นเจ้าของแบรนด์แล้ว
ครับ
คือผมเรียกว่าเป็น brand owner แหละแต่ ที่สำคัญกว่านั้นที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศที่สุดเนี่ย
อืม
คือการเป็น product owner การเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ เราจะต้อง own เทคโนโลยีเราต้อง own ดีไซน์
อืม
เราต้อง own IP เราต้อง own know how ทุกอย่างที่เราต้องตั้งขึ้นมาด้วยตัวเอง
ครับ อืม
ซึ่งการเป็น brand owner เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตรงนี้ก็ได้
ครับ
อันนี้มันสำคัญเพราะว่าท่านประธานนำชัยเนี่ยบอกสำคัญว่าเราต้องเป็น
ครับ
product owner เพราะว่าการสร้างอุตสาหกรรม
อืม
การสร้างแรงงาน การสร้างเทคโนโลยีเนี่ยแกเชื่อว่ามันจะส่งต่อให้อุตสาหกรรมไทยกับเมืองไทยต่อไปในระยะยาว
อืม ครับความท้าทายของเราในปัจจุบันเนี่ยเป็นไงบ้าง
ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าจริงๆ ตลาดเราเป็นตลาดเล็กเนี่ย
ครับ
เราหวังว่าตลาดเล็กๆของเราเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมไทย
อืม
ที่จะได้ค่อยๆเริ่มสร้างเทคโนโลยีสร้าง supply chain ไทยแล้วค่อยไปสู้ต่างประเทศ
ครับ
เพราะจริงๆอันนี้ผมบอกว่าเรามีแผนที่อยากจะส่งออกต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าความท้าทายคือวันนี้ มันพอโลกมันเป็นไฟฟ้าหมดเนี่ย
ครับ
ถ้าไปแข่ง passenger car ตอนนี้ก็แข่งกันดุเดือดมาก
อืม
แต่ตอนนี้ก็จะมีภาพอยู่ว่าต่างชาติก็เอารถนำเข้า 0%มา
อืม
เป็นรถใน segment เดียวกับเราเนี่ยเข้ามาแล้วก็ชน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยณวันแรกที่เราตั้งอุตสาหกรรมเนี่ย เรายังอาจจะไม่ได้แข็งแรง 100% ไงงั้นเนี่ยวันนี้เราจะอยู่สู้กับในส่วนของแบรนด์ใหญ่ๆได้ยังไง
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นความท้าทาย
อืม
หลักๆนะ
ว่าง่ายๆคือแบบต่างชาติเขามีแต้มต่อบางอย่างมากกว่าเราแหละแต่ว่า
ครับ
เราเองเนี่ยเราก็ต้องสู้เพราะว่าในฐานะบริษัทหนึ่งที่
ถูกครับ ใช่ครับ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยขึ้นไปแบบประกาศศักดาบนเวทีโลก
ถูกครับ
สุดท้ายคุณคุ้งมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมฮะ
ก็ฝากครับฝากเน้นหลักๆที่เราพยายามทำก็คือว่า เราก็อยากจะทำ Product ขึ้นไปตรงนี้ออกไปสู่ตลาดสากล
ครับ
ถ้ามีโอกาสท่านผู้ชมหรือว่าใครต่างๆ ก็ดีผู้ใหญ่อยากสนับสนุนก็สนับสนุนได้นะครับและอยากจริงๆ อยากให้สนับสนุนในเชิงนโยบายมากกว่า
ครับ
ว่าวันนี้ ถ้าเราทำบางชิ้นส่วนเนี่ยมันจะเป็นอาจจะต้องมีการอย่างนำเข้ามา
อืม
เพราะว่าด้วยความยังไม่พร้อมของ supply chain อะไรต่างๆ
ครับ
กับชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนำเข้าอาจจะเสียภาษี
อื
แต่วันนี้กับการมีรถ จากต่างประเทศสามารถเข้ามาในประเทศไทยได้โดยที่ ภาษีเป็น 0% แบบนี้จริงๆวันนี้กว่าเราจะสู้มาได้ถึงขนาดนี้กว่าจะตั้งตัวได้ว่าหาทุนเข้ามาเองมาพัฒนาธุรกิจมาเองพอมาเกิด Product ขึ้นมาเองตรงนี้ ถ้าทาง ผู้ใหญ่อาจจะสามารถช่วยปกป้องเราในเชิงนโยบายนิดนึง
ครับ
อาจจะไม่ต้องช่วยเยอะนะช่วยแค่ปกป้องมาให้เราได้สู้บนเวทีกันเท่าๆกันแบบนี้
ครับ
มันก็จะช่วยให้เราเดินได้เร็วขึ้นนะครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกุ้งมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ